สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีนะคะและใครยิ่งแวะดูและแวะชมพลังงานนี้จนจบบอกเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันไม่เกินห้าวันเจ็ดวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครนะคะ ที่ผ่านมาแล้วถ้าศรัทธาและเชื่อในไพ่นะคะเข้ามาแวะชมมาดูด้วยกันก่อนว่าดวงของคุณภายในเร็วๆนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนะคะไม่เกินเจ็ดวันนี้มาดูกันนะคะพร้อมแล้วนะคะก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะมาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่หมอขอสับไพ่แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจไปด้วยนะ และเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าไพ่อยากบอกสิ่งใด กับทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ให้คำทำนายนี้ออกมาแม่นยำและให้พลังงานนี้เป็นดวงและเป็นโชคชะตาของคุณนะ พี่หมอขอเปิดสามใบนะคะ พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ว้าว จัสติกความยุติธรรม อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณโดนเอาเปรียบอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะคะความยุติธรรมความถูกต้องสิ่งที่คุณโดนคนอื่นเอาเปรียบนะคะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่ถูกต้องกำลังเข้ามาหาคุณแล้วไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นปัญหากับคุณแค่ไหนนะคะความถูกต้องกำลังเข้ามาหาคุณปัญหานั้นกำลังจะถูกแก้ไขนะคะไพ่ใบนี้บอกนะคะเรื่องราวดีๆกำลังเข้ามาหาคุณนะคะสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณมาดูกันเรื่องความถูกต้องนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไพ่เจ็ดเหรียญเรื่องการเงินคุณเนี่ยโดนเอาเปรียบทางด้านการเงินหรืออาจจะโดนเอาเปรียบทางด้านการลงแรงการงานหรือธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับผลประโยชน์คุณโดนเอาเปรียบสำหรับคนผ่านมาเห็นไพ่ชุดนี้บางคนโดนยืมเงินไปก็ไม่ได้คืนบางคนทำงานก็ไม่ได้ค่าแรงบางคนทำสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างข้อตกลงไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการนะเพราะฉะนั้นความยุติธรรมกำลังเข้ามาหาคุณอันไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้องอันไหนเป็นสิ่งที่ควรจะได้รับถ้าสิ่งนั้นเป็นของของคุณคุณจะได้รับเงินก้อนนั้นใครหยิบยืมคุณไปคุณจะได้คืนกลับมานะคะหรือมีการฟ้องร้องกันคุณจะได้รับข่าวดีก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องการเงินเนี่ยพี่หมอบอกเลยคุณจะมีข่าวดีเข้ามาไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะโดนคนอื่นเอาเปรียบสักแค่ไหนคุณก็จะมีโอกาสมีช่องทางบางทีอาจจะโดนเอาเปรียบ ทางด้านนี้ไปแต่คุณก็จะมีการเงินอีกทางด้านหนึ่งกลับมาหรือใครเอาไปแล้วก็คิดอยากจะเอามาคืนคุณก็จะเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่คิงความสำเร็จแปลว่าไม่ว่าคุณกำลังจะเผชิญปัญหาสิ่งใดอยู่หลักๆก็คือเป็นเรื่องตัวเงินเรื่องภาระหนี้สินจากพลังงานของไพ่เนี่ยพี่หมอก็เห็นว่า คุณก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ คุณจะแก้ไขแล้วก็ฝ่าฟันทุกปัญหาไปได้อย่างแน่นอน คุณเป็นคนที่รักความถูกต้อง คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม คุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาคุณ ถึงบางครั้งคุณทำดีและอาจจะไม่ได้ดีในทุกๆครั้งนะคะ แต่ในวันข้างหน้าสิ่งที่คุณทำดีแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใครผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้ว พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และให้คุณโชคดีค่ะ